สงครามไม่ได้ให้อะไรให้แต่บาดแผลให้แต่ความบาดเจ็บถ้าพูดกันรู้เรื่อง แล้วมีเสียสละให้กันบ้างยอมกันบ้างยอมนั่นนิดยอมนี่หน่อยเนาะ
ครับ
ฝรั่งกลับ แต่พวกเรายังอยู่แล้วเมื่อไหร่ปีไหนจะได้กลับพวกเรานี่ชักเริ่มกระด้างกระเดืองนะปืนข้างบนมันก็ยิงลงมาบนป้อมข้างบนนะ
ก็ปรากฏว่าพี่วิชาญแหกคุกจริงๆอ่ะ
แหกไปเราก็บอกว่าถ้ามึงจะออกไปอะนะมึงดิ่งลงใต้อย่างเดียว
ห้องมืดบรรยากาศเป็นยังไง
มีถัง ให้เรานั่งถ่ายการออกจากห้องต้องเดินถอยหลังเพราะแสงเข้าตาเดี๋ยวตาบอด
คือมันสั้นเนาะเวลานอนต้องงอขาอย่างนี้เหรอ
มันสั้น คือแบบจะทรมานเราด้วยอ่ะ
ก็พูดง่ายๆคือเหมือนทหารลาวเนี่ยเห็นวิญญาณเราออกจากร่างไปแล้ว
สนับสนุนโดย โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก I Can Read เริ่มต้นที่นี่ ภาษาอังกฤษดีตลอดชีวิต
คุณลุงครับแล้วพอมาอยู่ที่คุกเดียนเบียนฟูเนี่ยสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไง
ตอนนี้ดีบีฟูเป็นตึกร้างเก่าตึกเก่าที่เขาเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงอะไรของสมัยฝรั่งเศสไง
อ่ะ ครับที่คุกเดียนเบียนฟู
ก็กินดีอยู่ดีกว่าหนองแฮดหน่อยเพราะหนองแฮดก็ลำบาก
ครับ
มันการส่งเสบียงอาหารนะ
ที่บอกว่าอยู่ดีกินดีขึ้นเนี่ยมื้อหนึ่งเขาให้กินอะไรบ้าง
ก็กินเท่าเดิม
ข้าว
ข้าวถ้วยหนึ่งกับข้าวก็เป็นเนื้อกระป๋องมั่งปลากระป๋องมั่งนานๆทีจงงัวผูกมาตัวเผือกมาตัวผูกกับต้นไม้ไว้แล้วคนอีสานเขาเก่ง เขาล้มงัว
อ๋อ
งัวหนึ่งตัว คน200คนนี่กินไม่ใช่กินวันเดียวนะ
ครับ
กินภายใน1 เดือน
โอ้แล้วเก็บยังไงอะมี
<laughs> ก็เคี่ยวไปเคี่ยวกับเกลือไป
อ๋อ
กินแบบประหยัดไงกระดงกระดูกอะไรก็ต้มเคี่ยวก็ไปเป็นน้ำดีอ่ะ
พอเรามาอยู่คุกนี้คุณลุงเขาให้นักโทษไปทำงานข้างนอก
ให้ไปทำงานข้างนอก
ไปทำอะไรฮะข้างนอก
ก็ไปปลูกข้าวโพดมั่ง ปลูกไอ้มันสำปะหลังมั่งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ปลูกพืชปลูกผักอะไรแล้วขนไม้กลับบ้านอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มาทำฟืนมาทำโรง อะไรต่างๆ
ครับ
หัวไชเท้า กะหล่ำปมกะหล่ำดอกอะไรเงี้ยนะ
ครับพวกเราก็ต้องปลูกกันเองเพื่อกินกันเองในคุก
กินในอัตราส่วนที่เขา มากำหนดเสร็จแล้วก็ ไอ้ขี้เฉลยเนี่ย เราเอาไปลงพืชลงผักแล้วลุงบางครั้ง ลุงก็ช่วยเขา หา ผักรดด้วยขี้เนี่ยมันงามมากเลยอ่ะโอ้แล้วเราอย่าไปคิดมากแล้วผักมันก็คือผัก
ครับ
นะ ก็ที่นั่นก็เราได้พบกับพันเอกชัยชาญหานาวีในตอนนั้นเป็นแค่จ่าสิบโท
ครับ
พี่ใหญ่นี่ก็มาจากไอ้ คุกฮินตันฮานอยปี08เขาจับไปอยู่กับอเมริกัน
ครับ
ฮินตันฮานอย
ครับ
อยู่ซะหลายปีเลยตอนที่ปล่อยตัวอเมริกันนะเชลยอเมริกัน พี่ใหญ่ก็ถูก ไม่อยู่ในสัญญาเวียดนาม
ครับ
กับอเมริกัน
ครับ
ต้องมาขึ้นอยู่กับสนธิสัญญาเวียงจันทร์คือเป็นคนไทย แกก็ถูกส่งตัวกลับมาอยู่กับเชลยไทยก็ต้องมาขังต่อ ทีนี้ไอ้คนไทยนี่ก็อยากจะรู้พี่ใหญ่เป็นยังไงมั่งกินดีอยู่ดีไหมเราก็ลำบากนะ
ครับครับ
อ๋อเขาบอกว่าคุกฮินตันฮานอยเนี่ยรัสเซียมันซองมันก็กินแบบฝรั่ง
ครับ
จะมากินดีกว่าอยู่ที่นี่ พี่ใหญ่ก็เลยมากินแบบลำบากกับเราเพราะตอนสมัยก่อนกิน
ครับ
ฝรั่ง
ที่คุกเดียนเบียนฟูเนี่ย
ฮะ
ทั้งหมดเป็นคนไทย
ใช่ มีทหารลาวหลงมาคนนึง
เอ้า
<laughs> มันหลงมายังไงไม่รู้
แล้วเรามี buddy ไหมนอนคู่กับใครอะไรยังไง
ตอนหลังจะมีไอ้สนิทก็กายวิชาญคือวิชาญเนี่ยมันไปหาลุงตอนนั้นลุงไม่สบายเพราะว่า ไปโดนปลิงมันเกาะที่ขานี่ตัวอย่างนี้
ครับ
เกาะจนหลุด แค่นั้นนะ2 วันเป็นไข้ป่า
อ๋อ
เขาเรียกก็3 คนไปนอนมันขามเข้าตึกมันมีอีกตึกหนึ่งตึกเป็นตึกร้างไอ้ตึกหลังเนี่ยที่เคยผ่าตัดลุงเนี่ยฉีดยาชาเข็มเดียวอ่ะ แล้วก็ใช้แบบถอนฟันเนี่ยถึงมันอยู่มาตั้งเป็นปีแล้วอ่ะนะ มันก็โอ้โหแหกปากจนสลบเลยอ่ะทนทรมานมา เป็นปีนะถึงได้ผ่ามันผ่าออกให้อ่ะดึงออกมาเท่าหลวงปู่ทวดดึง
ครับ
เนี่ยเพื่อนมันเอาไป บอกเอาไปปลุกเสกอะไรเนี่ยอันนี้จบไปตอนละ ทีนี้ไปป่วย
อืมอืม
แล้วไปนอนห้องพยาบาลเขาอีก
คุณลุงก็ถูกส่งไปอยู่ตึกคนป่วย อยู่กับใครฮะ
3 คนป่วยกัน3 คนเลยนอนติดติดกันเนี่ยมันติดกัน
อ๋อเป็นไข้ติดกัน3
ไข้ป่า
คนเลยเออ
ไข้ป่าทั้งหมดเลย และไอ้ทหารลาวเนี่ยมันก็อาสาไปเฝ้านอนเฝ้าไข้
ฮะ ครับ
ตอนกลางคืนนะที่ตอนเป็นหนักๆเนี่ยเพอเจอหาแม่หาน้องอะไรนะ ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยตอนนั้นยังไม่มีเมีย ไปรบอายุ25ไอ้ทหารลาวที่เฝ้าเห็นลุงเนี่ย <coughs> แต่ตอนมึงป่วยมากๆเนี่ยกูเห็นมึงอยู่ๆมึงลุกขึ้นจากเตียง เดินทะลุประตูออกไป กูดึงผ้าคลุมโปงปิดหัวเลย เสร็จแล้วก็ ค่อยๆแผลบออกมาดู กูเข้าใจว่าตากูคงจะฝาด เอ๊ะมึงก็นอนอยู่ที่เดิมนี่หว่า แต่กูไม่กล้าเล่ามึงฟังกลัวมึงช็อก
อืม
เราก็ไม่รู้
ก็พูดง่ายๆคือเหมือนทหารลาวเนี่ยเห็นวิญญาณเราออกจากร่างไปแล้ว
ก็ถึงว่าไอ้มิติแบบเนี้ยนะว่ามนุษย์เราเนี่ย เหมือนว่าเรานั่งอยู่เนี่ยมันมีอีกโลกหนึ่งนะ
ครับ
เห็นคน แต่เขาไม่พูดไม่ทักกับเราเลย แล้วเป็นตึกนี่เป็นช่อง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 เงี้ย เขาสองคนก็นั่งคุยกันก็อยู่ข้างใน เขาก็ไม่หันมามองเราเราเดินผ่านไปใกล้เขาก็ไม่สนใจอะไรเราเอ๊ะเรายังเอ๊ะนี่มันดินแดนอะไรวะ ทีนี้วิชาญ มาพูดถึงวิชาญเอี่ยมจันสะอาดนี่
ครับ
วิชาญมาหาคิดถึงบ้านมาก
ครับ
มาเล่าให้ฟัง สงสัยเราคงไม่ได้ ปล่อยละ
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
คงไม่ได้กลับเราคงตายอยู่ที่นี่แหละก็อยากจะกลับ
ครับ
ทีนี้ได้ข่าวเองดูหมอเป็นนี่ว่าบอกดูให้หน่อยสิว่าเขียนกราฟให้หน่อยเมื่อก่อนก็เขียนกันเล่นๆนะกราฟนปเรียนเขาเรียกกันเลยนะ
แล้วดูให้พี่วิชาญว่าไงฮะ
เราก็บอกว่าถ้ามึงจะออกไปอะนะ มึงดิ่งลงใต้อย่างเดียว นะ มัน
ก็ปรากฏว่าพี่วิชาญแหกคุกจริงๆอ่ะ
แหกไปก็ไอ้ชื่อคนไอ้วิเชียน
แล้วใช้จังหวะไหนออกไปได้ยังไงฮะ
ก็ตอนออกไปกลางวันเนี่ยเขาปล่อยให้
ออกไปทำงาน
ออกไปทำงานแล้วก็แวบเลย
อ๋อ
เสร็จแล้ว ตกเย็นเจ้า มาเอ่ยชื่อเรียกชื่อเลย ไปเข้าห้องมืด เฮ้ย กูเพิ่งหายป่วยจะไปเข้าห้องมืดยังไงอ่ะ เขาบอกที่หนีไปเนี่ยเห็นในวิชาเนี่ยไปหาเราที่ห้อง นั้น ห้องคนป่วยอ่ะ
โอ
แล้วอยู่ๆก็หายไปเลย
้
มันจะออกจากห้องเราแล้วมันไปเลย
ก็หนีไปเลย
หนีไปเลยสองคน
เขาก็เข้าใจว่ามาวางแผน กับคุณลุงเนี่ย
ใช่มันว่าเราเป็นคนวางแผน ทั้งที่เราไม่ได้วางแผนไอ้วิชาไปหาเราเอง
อ่าใช่
แล้วเราก็เขียนกราฟ
ครับ <laughs> ไปดูดวงให้เขา
เราก็นึก ก็ ดูหมอไงแต่ที่ไอ้ดูหมอเขาหาว่าเป็นยุแย่ก็อย่างว่าจะโดนนะก็เลย
ครับ ไม่บอกว่าเฮ้ยกูไปด้วยดิไม่บอก
เดินยังเดินไม่ไหวปะโธ่เป็นไข้ป่านะ เราพอออกจากโรงพยาบาลปั๊บก็ห้อง โดนห้องมืดเลย
ผมอยากให้คุณลุงเจริญศักดิ์เนี่ยเล่าบรรยากาศของห้องมืดที่คุกเดียนเบียนฟูหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ห้องลุงเดินนอนห้องแรกเนี่ย10 คน อีกห้องหนึ่ง12 คน
ครับ
12 คนเนี่ยแบ่ง3 คนก็เท่ากับเหลือ9 คน
ครับ
3 คนเนี่ยไปอยู่โรงทำอาหาร
ครับ
ให้พวกเรากิน
ครับ
คุกมืดนี่คือปิดประตูแล้วข้างบนเนี่ย เป็นลูกกรงอยู่สูงนะห้องช่องขนาดนี้
เป็นช่องอยู่นิดนึง
ใช่แล้วเป็นลูกกรงออกไม่ได้หรอก มีถัง ให้เรานั่งถ่ายการนั่งถ่ายใส่ถังเนี่ยก็เป็นถังหิ้วขนาดนี้
ครับ
เขาเอาขี้เถ้าจากโรงครัวหุงข้าวต้มแกงอ่ะขี้เถ้าใส่สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ถ่ายในนั้นเยี่ยวในนั้น แต่เช้าก็ให้คนหนึ่งออกไปเทการออกจากห้องต้องเดินถอยหลังเพราะแสงเข้าตาได้ตาบอด อยู่ในห้องมืดเหมือนโรงหนังไงเอาอาหารมาส่ง เขาก็มาเปิดประตูเราก็ต้องหันหลังให้นะ
ครับ
เราเปิดประตูไปรับ แสงเข้าตา
ก็แสดงว่าห้องมืดเนี่ยมีแสงสว่างอยู่นิดเดียวตรงไอ้ช่องนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่
ใหญ่ไหมห้องมืดเนี่ยใหญ่แค่ไหน10 กว่าคนเนี่ยฮะ
ก็นอนเรียงกัน10 กว่าคนเนี่ย
เต็ม
มีช่องทางเดินสักประมาณขนาดเนี้ย
ครับ
ประมาณเมตรนิดหน่อย
ครับคุณลุงครับคนที่มาอยู่ในห้องมืดเนี่ยจะต้องทำความผิดอะไรเขาถึงจับมาอยู่ในนี้
ก็นี่แหละแหกคุกนี่แหละ
อันนั้นแสดงว่าทั้งหมดที่อยู่ห้องมืดกันหลายๆห้องนั่นแหกคุกหมดเลยเหรอ
เพราะไอ้พวกเรานี่ชักเริ่มกระด้างกระเดืองนะไอ้เหี้ยฝรั่งกลับ แต่พวกเรายังอยู่แล้วเมื่อไหร่ปีไหนจะได้กลับมันก็มีเหตุการณ์ที่ว่าพวกเราก็มันหลายหลายอย่างหลายเรื่องตั้งแต่ครั้งไอ้เครื่องบินไอ้แบบซีนุกอ่ะมันบินแบบผ่านมาช้าๆมาสังเกตการอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็ออกมากันโอ้ยดีอกดีใจ ปืนข้างบนมันก็ยิงลงมาบนป้อมข้างบนนะ ออกมากลางลานมาโบกเสื้อโบกอะไร
แล้ว
ก็เลย
คุณลุงติดคุกมืดอยู่ นานไหม
ติด3 เดือนพวกเรา
โอ้โห
ติดแต่วิชาญติด6 เดือนเต็มไอ้นั่นน่าสงสาร
เอ้าเดี๋ยวนะพี่วิชาญเนี่ยหนีไปสุดท้ายถูกจับได้เหรอ
ถูกจับได้
ไปถูกจับได้ที่ไหนฮะ
ก็มันวนเวียนไปวนเวียนมามันก็บอกที่บอกเนี่ยไอ้เปียกไหนมึงบอกว่าให้กูดิ่งลงใต้ไงกูก็ดิ่งลงใต้แล้ว ดิ่งไปดิ่งมาไปเจอหน้าผาดิ่งไปดิ่งมาเจอหนองน้ำเจอนู่นเจอนี่ดิ่งไปดิ่งมาเข้าไปในบ้านคนเวียดนามว่ะกูหิวกูก็เลยเข้าไปเปิดครัวเขากินข้าว ไป10 กว่าวันถึงจะไปเปิดครัวเขา บอกแล้วกลางวันไปนอนตรงไหนอ่ะตอนกูก็แอบนอนอยู่ข้างๆสวนเขาอะ
สุดท้ายไปถูกจับ
แล้วก็ถูกจับอีกแล้วทำยังไงอ่ะ แล้วมันทรมานไหมทำร้ายไหม ไม่ทำร้ายอ่ะ ผู้หญิงมานั่งป้อนข้าวป้อนปลา หน้าตาแฉลมแช่มช้อย
อ้าวก็ดีสิ
ป่านนี้วิชาญคงจะคิดถึงสาวเจ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> พี่วิชาญ
คิดว่าคงจะ70 กว่าแล้ว
ยังอยู่ไหมฮะพี่วิชาญ
คิดว่าไม่ตาย ก็คงจะ70 กว่าแล้วอ่ะอายุ
แล้วสุดท้ายเนี่ยพี่วิชาญก็โดนจับกลับมาอยู่ในคุกมืด ที่เดียนเบียนฟู
ถูกห้องซอยแบบพี่ใหญ่แล้วต้อง เดินเหมือนเขาถ้ำเตี้ยๆก็นี่ไง แบบสูงขนาดเนี้ย
ครับ
ก็มันก็ไม่ค่อยถนัดนะกว้างขนาดเนี้ย
ฮะ
ประมาณเนี้ยแต่ทีนี้ที่นู่นมัน หนาวเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะนกตกลงมาตาย เดียนเบียนฟูอ่ะ
ฮะ
แล้วปีนั้นหนาวจัดด้วย นกตกลงมาตายปลาตายลอยน้ำอ่ะ
แล้วเขามีเสื้อหนาวผ้าห่มอะไรให้เราไหมฮะอ๋อี
ม ไอ้ตอนหลังนะ
โอ้โหอยู่กันกี่เดือนฮะในห้องซอยนั่นน่ะ
6 เดือน
6 เดือน
พวกนั้นก็ลดอาหารหมด
อืม
รวมกระทั่งพวกที่ตุก ขังมืดรวมมานะ
ครับ
ก็ ลดอัตราส่วนลง
อืม
ที่เขียนไว้ในสมุดเนี่ย <coughs> บันทึกบอกว่า ก็ดีเหมือนกันเราจะได้มีเวลานอน ไม่รู้กลางวันกลางคืน จะได้ไม่ใจร้อนรีบกลับบ้านคือลืมไปเลยแล้วตื่นขึ้นมาก็ ไปวันหนึ่งแล้ววันหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อยู่ในคุกปกติเนี่ยกลางวันเราก็ต้องออกไปทำงานถูกไหมฮะ
ใช่นี่ไม่ต้องออก
แต่อยู่ในคุกมืดเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
ทั้งวันทั้งคืน
โอ้โหผมเนี่ยนะเข้าใจนะว่าใน คุกมืดที่ขังรวมเนี่ย ก็ลำบากประมาณหนึ่งแล้วนะ
นะฮะ
ไอ้ขังซอยเดียวเนี่ย
เดียวนี่เนี่ยน้องสาร แล้วงอตีนด้วยแล้วพี่ใหญ่สิงอตีนก็
มืดด้วยแล้วอยู่6 เดือนด้วยทั้งวันทั้งคืนไม่ทำอะไรอะโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ ไอเราเองยังมีคุยกันเพื่อนฝูงกันคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้นะเพื่อนคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ แล้วห้องขังเดี่ยวเนี่ยคุยกันได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
อ๋อ
ตึกไง มันเป็นตึกไม่ได้ยินกัน
ก็เรียกได้ว่า6 เดือนในนั้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าสภาพจิตใจเนี่ยโอ้โหแย่มากนะ
แก
แกร่งมากนะ
ร่งมาก
คุณลุงบอกว่าต้องนอนงอขานี่หมายความว่าไงฮะมันแคบถึงขนาดเราต้องยืดขานอนอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ ไอห้องซอย
อ่านไงห้องซอยนั่นไงคือ
มันสั้น
มันสั้นเนาะเวลานอนต้องงอขาอย่างนี้เหรอ
คือแบบจะทรมานเราด้วยอ่ะ
โอ้โห
คือไอ้วิชาญกับไอ้เชียนเนี่ยเขาพอดี แต่ทีนี้ว่าพี่ใหญ่เนี่ยแกสูงแบบฝรั่ง
อ๋อ
<laughs>
คุณลุงแล้วเขามีหมอนมีที่นอนให้ไหม
ไหนไม่มีมีแต่ฟางแค่นั้นแหละ
โอ้ตายแล้วตายแล้วแล้วก็มีโถให้ฉี่ให้อึ
ก็ ไม่มีใครเขา ไปก้าวล่วง3 ห้องนี่เลยนะ
ครับ
เด็ดขาดเลยผู้คุม จะกำลาบเลย
ครับ
แล้วจะมาดู ห้องบนอยู่นู่นปืนกลอยู่ข้างบนนู้น
ฮะคุณลุงแล้วห้องซอยเนี่ยมีรูแสงเข้าไหม
มี
มีนิดนึงเหมือนกันนะฮะ
นี่รูขนาดเนี้ย
โอ้
สักสองรูได้มั้ง
ตายแล้วคุณลุงครับไปติดคุกมืดอยู่3 เดือน
3 เดือนเต็มเลย
3 เดือนเต็มแล้วพออ
ขีดเอาไว้เลย
อกมาจากคุกมืดก็มาอยู่คุกธรรมดาต่อ
ออกจากมืดก็นอนนะไอ้คุกมืดนั่นแหละใน เขาเรียก K5 K5 ก็ไอตัวเก่านั่นแหละแต่ให้ออกมานอกห้องได้คือเองจะเข้าไปนอนก็ได้หรือเองจะเปิดคาไว้เลยไม่ต้องปิดประตูเลยก็ได้
อ๋อ
แต่เองอยู่ในรั้วลวดหนาม อันเดิม
ครับ
ห้ามไปรวมที่อื่นเขาถือว่าไอ้หัวพวกหัวดื้อเนี่ยเป็นเคพิเศษ K1 2 3 4พวกนี้เป็นตั้งแต่แรกรับไอ้1 2 3 4นี่อยู่ธรรมดาทีนี้ไอ้มาแดนพิเศษนี่
ครับ
เป็นไอ้พวกหัวดื้อทั้งหลายแหล่
ครับ
ไอ้พวก 4K น่ะ
ครับ
เขาเดินไป เข้าแถวเดินไป ทำงานกันน่ะ เราก็ไปยืนโบกมือไว้นั่นให้กัน
อืม เออ ครับ
เพื่อนๆคิดถึงก็มาโยนมันสับปะหลังให้หรือโยนผักกาดให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีก็โดน ลงโทษอะไรหาว่ามายุ่งมาจ้อแจ๊อะไรพวกเรา
เอาละฮะบรรยากาศนะฮะในคุกเดียนเบียนฟูก็เป็นประมาณนี้นะและพอหลังจากนั้นนะครับพลเอกชาติชายชุณหวัณนะครับในฐานะตัวแทนรัฐบาล
ใช่ ใช่เป็นสนธิสัญญาเวียงจันทร์เพราะว่าถือว่า
ทำสนธิสัญญาสงบศึก
คนไทยคนละสัญญากับ อเมริกันไง
ครับ
ชาติชายชุนวันยังนึกถึงบุญคุณท่านนะคล้ายๆว่าเลิกรบกันค้าขายกันดีกว่า เลย <laughs> อย่างนี้ดีกว่า
นะครับแล้วก็เกิดเป็นสนธิสัญญาเวียงจันทร์
ใช่
เพื่อสงบศึกแล้วก็ปล่อยเชลยศึกนะฮะที่ถูกขังอยู่
ใช่ ใช่
ก็ทำให้คุณลุงนะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในคุกเดียนเบียนฟูทั้งหมดเนี่ยได้กลับบ้านครับ
<laughs>
พอหลังจากพลเอกชาติชายไปเวียงจันทร์แล้วเนี่ยนานไหมฮะกว่าจะได้รับการปล่อยตัว
ก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ
ก็ยังอยู่อีกหลายเดือนนะ
คือเขาทีนี้ว่าเวียดนามความจำเป็นของเขาเนี่ยความจริงเขาบอกว่า
โอ้
เขากับคนไทยเนี่ยเขานึกถึงบุญคุณคนไทย เจ้าคือไต เขาคือเวียด เวียดนามเขาเรียกตัวเองว่าเวียด
ครับ
เขาก็จิตวิทยาเขาพูดถึงจอมพลปนะเขานับถือจอมพลปมากเลย
นะฮะ ครับ ครับ
เขาบอกว่าจอมพลปเนี่ย ช่วยเขาขับไล่ ฝรั่งเศสเนี่ยตอนศึกเดียนเบียนฟูเขาอะครั้งแรกเลยนะไล่ไปถึงติดเชียงลุงนู่นบอกว่าเขาก็ลำบากมาเหมือนไทยก็เคยลำบากมาใช่ไหมเขาพูดเหมือนกับว่า
ระบายกับลุงอะ
ไม่
ระบายให้เชลยศึกไทยฟัง
ซึ่ง
ก็เหมือนกับเวลาจัดแถวแล้ว
เขาพูดที่มาที่ไปก็เหมือนเกริ่นเหมือนเล่านู่นเล่านี่อะไรฟัง
หน้าเวทีว่างั้น
ได้เคล็ดได้ความรู้
คนเวียดนามเขาพูดภาษาไทยได้นะตอนนั้น
แต่ว่าไม่ใช่ระบายแบบศัตรูกับนั่นคือหมายความว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะ ที่แบบเขาเหมือนบางคนว่าไอ้เฮียแม่งล้างสมอง ชาติชายไปแล้วเขาก็อยากจะชดเชยคือหมายความว่าเขาเอาศิลปินเขามาให้ดู
เขาก็รู้สึกผิด เขาก็เลยเอาการแสดงต่างๆเหล่านี้มาให้พวกเชลยศึกดู
มาชดเชยให้คือคนเราไงคล้ายๆว่าในเมื่อจบแล้วก็คือจบกัน
ครับ
ก็แบบว่า ชาติชายชุนวันเนี่ยท่านก็ดีนะท่านก็บอกว่า อีตอนสงคราม ก็เหมือนขึ้นชกมวยอ่ะเขาให้ขึ้นไปชกก็ต้องชก
ครับ
จะไปสู้เอียกันยังไงอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม แต่ทีนี้ว่าหลังชกมวยแล้วเราก็กอดคอเป็นเพื่อนกันกินข้าวกัน
คุณลุงครับแล้วบรรยากาศวันที่เชลยศึกทุกคนได้กลับประเทศไทยอยากให้คุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้น
โอ้โห โอ้ยเขาเอารถมาเป็นขบวนเลย วิ่งมาหลายวันเหมือนเขาจะพาเราทัวร์ประเทศเขานะตอนหลังนี่เขาพาไปหลายวันนี่กว่าจะมาส่งนะ
เดี๋ยวนะ
คือพาเราทัวร์ถ้า
ออกจากคุกเดียนเบียนฟูเนี่ยเขาพาไปเที่ยวอยู่หลายวันเหรอคุณลุง
ไปข้ามแม่น้ำแดงด้วย
โอ้แล้วพอกลับมาถึงเมืองไทยเนี่ยทุกคนมาต้อนรับ เหมือนวีรบุรุษไหม
ก็มีคณะที่ต้อนรับเขามีจาก กองทัพบก
มาถึงเมืองไทยประมาณปี17
17ติดเดียนเบียนฟูนะประมาณ2 ปีเต็มๆ
นะฮะแล้วก็ได้ไปรบที่ไหนไหมครับ
ลบ โรงพยาบาลศรีธัญญาลบโรงพยาบาลมงกุฎแต่คนบ้า
ก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่หลายปี
หลายปี เสียงดังก็กลัวจะมีเรื่องมีราวอยู่ด้วยขึ้นโรงพักเตาปูนบ่อยแล้วก็อยู่ ห้องนั่นหูมันแว่วอะ ว่าเหมือนมีคนมาล้อมบ้านอะไรอย่างงี้นะ ล้อมจับล้อมอะไรมันประสาทมันไป
โอ้
เสียงเจี้ยวจ้าวหรือตั้งแต่อีตอนเข้าตีอ่ะ
ครับ ครับ
โอ้เสียงเจี้ยวไปหมดไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ครับรักษาอยู่ที่ศรีธัญญานานไหมคุณลุง
โอ้นานนี่เมื่อก่อนกินเมลาลินสำหรับคนบ้ากิน ทีนี้ว่าสงครามไม่ได้ให้อะไรให้แต่บาดแผลให้แต่ความบาดเจ็บ
ครับ
ถ้าพูดกันรู้เรื่อง แล้วมีเสียสละให้กันบ้างยอมกันบ้างยอมนั่นนิดยอมนี่หน่อยเนาะ
ครับคุณลุงมีความน้อยอกน้อยใจด้วยใช่ไหมที่ตอนหลังก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยสงครามเนี่ยเราไปบุกเขาทำไมเราไป โจมตีประเทศลาวทำไม
ไม่ได้โจมตี แล้วเรื่องอะไรจะไป ทำลายเขาล่ะ
ครับ
นะคนเรามัน อย่างว่ามันสมัยนู้นกับสมัยนี้มันลัทธิสมัยนู้น มันเป็นพิษเป็นภัยแต่เดี๋ยวนี้เราดีกันแล้ว
ครับ ครับ
มันก็อย่างว่า ไม่สะดุดีไม่ชมเชยก็อย่ามาว่ากัน
ครับ
เนาะ
ครับ
ทหารผ่านศึก ในหลวงบอกว่าทหารผ่านศึกเป็นผู้มีเกียรติเนี่ยเราก็ ภูมิใจตรงนี้
ครับ
ขอบคุณทุกดวงวิญญาณ
ครับผม
ที่เสียสละชีพเพื่อชาติและไม่ได้กลับประเทศไทยเลย
ครับ
ต้องฝังกระดูกฝังร่างอยู่ที่นู่น
ครับ
อันนี้เวียดนามใต้ไง Royal Thai Army Volunteer Force เนี่ยกองพลอาสาสมัครเสือดำนี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวสมัยไม่เป็นสังคมนิยม
ครับ
เขายังเป็นลาวเฉย
BC 609
Battle Commando
แล้วนี่อะไรฮะ One over Dead
จะแปลว่ามันเหนือความตายหรือเหลืออยู่หนึ่งเดียวอะไรแล้วแต่จะเรียก
ครับขอบคุณนะฮะคุณลุงเจริญศักดิ์มากๆนะครับต้องกราบขอบพระคุณแทนคนไทยทุกคนต้องขอบคุณคุณลุงด้วยที่นำเรื่องราวนะฮะมาเล่าให้กับคนรุ่นใหม่ฟังในวันนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณลุงเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นภาพต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคุณลุงครับแล้วอยากจะฝากไปยังคนรุ่นหลังหรือว่าทหารรุ่นน้องๆบ้างไหมครับ
ครับ ผมก็บอกว่าสีอะไรอะนะ สีธงชาติครับ แดงขาวน้ำเงิน
ครับ
ชัดๆคือไทยแลนด์ชาติไทยจงเจริญ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ